โบราณ
ส่งแล้วก็ตัดชุดเลย เดียวชุดไปเลย
คนนี้ก็ต้องคัดหน้าตาโบราณนำเด้อ
บุญหลายได้อยู่ทางนั้นหน้าตาโบราณอะ
บ่บาปคือ
บุญหลายได้อยู่
ที่ได้แล้วบันได
บ่
นะ บุญหลายได้เนาะหัวเนาะหน้าตาโบราณนะ บุญหลายหน้าตาโบราณ วันนี้แม่ FC ยังไม่กลับกันเลยนะมา ทำบุญต่อ
เดี๋ยวก็โบราณนะโบราณสถาน
ที่ดีไรจงย่าง
ไม่แล้วชุดอันนั้นน่ะเอาให้ใครใส่
ไม่รู้เหมือนกัน
08 08 08 08 80
ครับ เสือยัง อ๋อนั่นเสือควันสร้างบ่ โอ้ว่าได้เสือสร้าง เสือมาภาพชัดเสียงชัดดีไหมครับ เออหัวก็ใส่ Elephant Thailand สมัยโบราณมีคำว่า Elephant Thailand เหรอ
ไม่เกี่ยง
เอาสร้างจากโตนี่หลวงตา โอ้เอาเบิร์ดนี้เลยบ่ มาเด้อมาเด้อมาใส่สุดเด้อ
ไอ้ยังนี่เสือตัวนี้ใส่เสือนั่นบ่
เสือผมจะใส่ได้บ่ล่ะ <laughs> ผมจะใส่ได้บ่ล่ะ ปีเดินมาพักเดินมาพักนะครับเหนื่อย
ถ้าเขามีหมอหอมเราใส่หมอหอม
ไม่เดี๋ยวเขาไปไอ้ ได้คัดเอาออกเอง Elephant Thailand นี่ เออ
มีเต็มป่ะ
บอกแม่นแม่นเดี๋ยวช่างภาพเข้าไปถ่ายออกเข้าไปตัดออกเอง เดี๋ยวสร้างภาพไปตัดออกเอง
ตรงนี้กูโคตรเย็น
โอ้ยเนาะ
เจ็บ เจ็บป่ะ
ไม่ไอชุดนี้หัวใส่บ่อยนะสมัยอยู่ไทยๆใช่ไหม
ผมรู้ว่าถึงมาใส่
เป็นสีแดง
พอกระปาดเลย โอ้ยไม่แบบ ไม่ใช่เลย
เดี๋ยวผุนไปเว้ยผุนไป ไปซอยเขาแต่งนานไหมเย้
ปีดใส่อันกางเกงได้อยู่เนาะ คิดว่านะ
คิดว่านะ
โอ้โห โอ้รัดละ
ตอบเส้น
ปีด ได้ดอกปีดกางเกง
โอ้
เฮ้ย
<chuckles> เล่นดิน
เอาหัวของเจ้าเบอร์อะไร
โอ้ก็ใส่พวกนี้ไปก่อน สีสันมันซ้ำกันหมด
อืมก็หมวกเท่ใช่ปะเอามาได้ใส่หมวกนี่ <chuckles> หมวกมาใส่หมวก
เออพี่เราพี่ตีมันใหญ่จนมันน้อย
นี่นะครับหลวงตาจะถ่ายอะไรไม่รู้นะครับแม่ๆก็
แต่เอาตัวนี้มาขาสัน
บอกคุณตา คุณตา เพียงอีกเดียว ผลใส่คนบ่ เออ คุณตาก็สั่งคุณตาตุ๋ยหลวงตาสั่งตาตุ๋ยมาตาตุ๋ยก็มาสั่งเราต่อเยอะ เป็นทอดๆเป็นทอดๆเป็นทอดๆไป เฮ้ยผมว่าโซ่เขาน่าจะจับคุณไปถ่ายแล้วผมดูไปแล้วนะ คุณแต่งตัวได้ไทยๆมาก นี่ FC บอกกฐินหลวงตาได้ยัง โอ้โหแม่ นี่ไปขอมาแล้วไปขอมาแล้ว อันเดิมอันเดิมแล้วเนี่ย
ถามพี่เขาหน่อยว่าน้องช้างชื่ออะไรบ้าง
อันเดิม
ถ่ายเลยครับถ่ายเลยครับ
ถ่ายเลยครับถ่ายเลยครับโอ้เดี๋ยวปีน <laughs> ตบเข้าหน้าทีนึง โอ้รถของคุณแม่หมวยนี่สุดยอดเลยนะครับ คันนี้ได้ใช้ ได้บ่อยครับทั้งทิ้ง ขยะ ทั้งขนทั้งบุหลายไปซื้อน้ำนะครับ ทั้ง สารพัดเลย ขนน้องๆหมาไปเล่นน้ำ อะไรอีก ขนชุดให้ช้างขนเสบียง ขอบคุณคุณแม่หมวยมากนะครับ มีคนกินเดียววะ เออขนมอ่ะมีใครกินขนมไหม เจมกินขนมไหมเจม ไอเจมว่าใส่จริงวะ เบิ้ลเหรอวะ
เตรียมเอาวะ เอาขนมบ่ พี่กินขนมบ่
<laughs> มาดูต่อเหรอครับ เดี๋ยวเขาจะถ่ายแบบอะไรกันตรงนี้นะครับ
ใช่ ไม่ได้ก็ คุณตา ฝาก
ได้ครับ พี่บัว พี่ชื่นกินขนม โนอ้วนมาก ก็อ้วนครับผม
เรื่องหญิงอื่นกินแล้วพุงจะแตกพุงจะแตกนี่แหละ
ครับ
ขอไม่ได้เลยนะ
โอ้ บุญอะไรไม่ใช่บุญครับเข้ามาถ่ายแบบ นู่นถ่ายอะไรไม่ทราบเหมือนกันนะครับผม เอาเด้อผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวมีขนมปังอยู่นะ เขาจะถ่ายเป็นประมาณช้างใส่บาตรครับ เป็น ถ่ายกับชาวกุยหรือเปล่าใส่ดูเขาใส่เสื้อเป็นชาวกุยอะครับ
อ๋อ
ครับแล้วก็จะเอาบัวบานมาใส่บาตร
ค่ะ เออเดี๋ยวไม่เป็นไรน้องโก้เขานั่นมาแล้วเดี๋ยวเรื่องปฏิทิน
ได้ครับได้ครับ
ที่ปฏิทิน
โอ้ มันชูไหม บัวสุดหล่อ
มีไหวพริบไหมลูก
โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะไปถามพี่ควานช้างของน้องนาโนแล้วก็น้องบัวบานกันเลยค่ะเดี๋ยวเริ่มจาก น้องนาโน
เอาละ
นี่นะคะ
ผมชื่อปีครับผม
ช้างของน้องนาโนนะคะ
ใช่ครับส่วนช้างนาโนเขาไม่ให้ขี่ด้วยนะ
เนี่ยของหนูมันเลื่อน
น้องไม่ดื้อครับผม
น้องอายุเท่าไหร่แล้ว
มันลำบากตรงขี่ไม่ได้ด้วยครับผม
3 ปี
เดี๋ยวกลับไปหมุดที่บ้านแล้วเดี๋ยวจะส่งให้
ขวบนะคะ 3 ขวบตัวใหญ่เท่าเราเลยอ่ะ
อะไรไอ้เหี้ย เอาควานเดียครับควานเดียไปสัมภาษณ์นางแบบนะครับควานเดีย
น้องบัวบานกันค่ะ
เอ้ยช่วยกินขนมกันเดียละ ควานอ้นครับควานอ้นทำอะไรครับเห็นเหล่จากข้างหลังนะควานอ้นนะอันดา ควานอ้นไม่เบานะควานอ้นเนี่ย ควานปี้นี่โนบังมิดเลย อืม พี่บัวอายุ5 ปีครับ เมียไม่ต้องนับนะผมอนาคตเยอะแยะเลย
โทษตาลูกพี่ ตาหัว
โทษครับพูดเลย
เอาหัว มุดเราเสียงมาดิ
อ่า
ก็ได้แหลกเลย
เยอะ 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 เยอะลูกบัวไหม
สาว
โอ้โหแอคท่าหล่อเจอสาวไม่ได้นะ
ช้างเยอะมากนะคะที่นี่ก็คือที่หมู่บ้านช้างเนาะ
เขาที่บ้านเขาเลี้ยงน้องหมา เขาก็เลย
ก็จะมีช้างเยอะมากเลยนะคะ
ใช
หลาย ๆบ้านเนี่ย
่
ก็จะเลี้ยงช้าง เลี้ยงช้าง
เลี้ยงยันแก่ตายอะช้าง
เลี้ยงช้างนะคะ
ไม่
ข้างทาง
ไอชุด มาห้อมของพี่อ่ะมันมีไซส์ใหญ่สุดใส่ได้ไหม
เป็นแบบส่วนน้อยเลยนะคะ
ชุดมาห่อมใส่ได้
เลี้ยงช้าง
ของเรามีชุดมาห่อมนะใส่ได้เห็นไหมครับ
นะคะที่นี่นะ
แต่มันร้อนไงเขา ต้องดึงออกนะปีดอ่ะ โอ้ใส่ละสามทับอ้นอ่ะ
ใครอยาก เห็นช้างก็มาได้นะคะ ที่หมู่บ้านช้างจังหวัด surin ค่ะอำเภออะไรเอ่ย
พี่บัว พี่บัว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออ
อุ้ย ท่าตูมสิคะลูก แม่แม่ยัง รู้เลยนะ
No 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 อย่า no no
ดูโนหนูโนหนูโน
เล่นน้ำลายแล้ว โนเล่นน้ำลายแล้วครับ
เล่นน้ำลายแล้วหิวเปล่า
อืม นู่น
โปรโมท ปฏิทินหรือเปล่า ใช่ปะ น้องเสือมั้งโปรโมทเขาจะถ่ายปฏิทินปะ
ไม่รู้รอบที่แล้วก็ถ่ายไปทีไม่รู้รอบนี้ก็ถ่ายอะไรครับน่าจะโปรโมทวัดนะครับ
นี่ ใช่
เดี๋ยวนี้วิ่งขึ้นรุ่นอย่างเดียวเลย
ไหน
ไม่ปลอดภัยวิ่งขึ้นรุ่นอย่างเดียวเลย
<chuckles>
มิมี่เขาจะรอด
แต่ก่อนมี่ไม่เป็นค่ะเพิ่งเป็นวันนี้เนี่ยแหละค่ะ
แม่ เหรอถ้าเกิดเขาเคยแล้วไง
ใช่ค่ะ แต่ถ้าประตู
พอฝึกเขา ใช่เขาฝึกเขาใช่ฝึกสายจูงตูมตูมบัวตูมนี่ก็ผู้จัดการเคลียร์ก่อน
อืมหืม ครับ
เคลียร์ก่อนวิ่งเคลียร์ก่อน
วิ่งวิ่งเล่นแถวนี้ครับผม
ใช่เหนื่อยเขาอะ
วัดนี้จะสร้างแบบว่าเกี่ยวกับช้างตลอดเลยครับ ถ้าเป็นวัดนี้นะ
ใช่
แล้วก็ นั่นก็ที่ว่าตอนนั้นพระนอนก็เอา
ที่พระนอนที่สร้างพระนอน
ใช่ครับ ต่อไปก็จะสร้างคือแกก็จะสร้างไปเรื่อยครับสร้างรูปปั้นช้างนู่นนั่นนะครับ แล้วเวลามีกิจกรรมแห่โน่นแห่นี่ก็จะเอาช้างมาแห่ วัดนี้แต่ถ้าเป็น
ก็ ที่
คือมันมีสองวัดครับที่เกี่ยวกับช้างวัดนู้นกับวัดนู้นครับ
ใช่
อันนั้นวัดบ้านอันนี้วัดป่า
ก็เจ๊เฮียก็ถามว่าทำไมลำพึงต้องมาที่นี่บอกอ๋อคือตอนนั้นเฮียเขาป่วยใช่ไหม
ครับ
แฟนพี่ป่วยก็เลยว่าเอออะก็ภาวนาก็บอกว่าเออ แต่โดยตัวพี่อะสายบุญอยู่แล้วเรื่องบุญอะแล้วพี่อะตามดู น้องบัวบานตลอดเรื่องแต่พี่ไม่ค่อยมาเม้นในเพจไม่ค่อยอะไรหรอกแต่เป็น ปิดทองหลังพระหรือเปล่ามาเปิด
หญิงหญิงงอแง หญิงงอแงหญิงงอแง
ง่วงเปล่า
หญิงง่วงเหรอลูกโอ้
ใช่ค่ะมาครั้งแรก
คิดไม่ออก
มาไม่ได้
โอ้โห
ครั้งเดียวก็เฮียเขาพูดแล้ว
วันนี้คงจะนอนไวนะดูไปแล้ว
พูดแล้วว่า
หรือว่าอาจจะนอนกลางวัน
แล้วทำไม ถึงไม่ทำบุญไม่จัดอะไรต่ออะไรไปแล้วแถวก็บอกว่าคือ
เออ วัดนะลูกวัดนะลูก
มาที่
หมอบอกวัดนะลูก
โอกาสเข้าถึง มันน้อยนั้นอ่ะแล้วตรงเนี้ย
ไลเอาขนมมะยางแจกควานนะควานกินมา
เราพี่จะอธิบายกับคนอื่นว่าช้างเนี่ยวันวันนึงอ่ะเขาไม่ได้ว่ากินแค่นี้ก็อิ่มนะ
ไม่ใช่ยอดผ้าป่าครับคือความหมายคือ
มาต่อเชือก ตอน
แม่ FC อ่ะเขามาถวายเองคนเดียว
หลาย มีร้านค้าแถวนี้ป่ะล่ะไปซื้ออะไรให้น้องๆกินหน่อยปะเอาตังค์นี้ไป
ซื้อมาแล้วครับผม
เออซื้อมา
ซื้อมาแล้วครับผมซื้อขนมมาแล้วครับ
ไม่เป็นไร
อืม
ตามบายเลยลูก ลูกๆทำงานไปเลย
<chuckles> มันมีก๊อกน้ำอยู่ เดี๋ยวอันนี้ก่อนแป๊บนึง
เขารออยู่แล้วคือยังบอกว่า เมื่อวานยังพูดกับพวกคนควานเลยพูดกับหน้ายายบอกว่า เนี่ยเดี๋ยวไม่อยากเรียกไอ้เลยซ้ำไปเพราะที่บ้านมันก็ ขนาดน้องหมา
อืม
ยังไม่เรียกไอ้ยูเลยนะ เลี้ยงน้องหมายังไม่เรียกไอ้ยูเขาก็เรียก เรียกชื่อเขาเฉยๆอ่ะเรียกชื่อเขา
เอาหนูเอาไปลงหนังกันไป นี่บอกเนี่ยมีสายยางอยู่ อันนี้บอกนั่นนะ ปิบ เอาไปเอาโน่ไปกินหนังกันไป ไปเลยไป ไปถ่ายทั้งพวกกันเลยไป ข้างหลัง อืมหญิงหญิงชื่นลูกพ่อ
ไอ้ตัวอันนี้ผู้ใด
ใช่ บัวขาว
อันนี้บัวขาวบ่
เออบัวขาว อุ้ยอันนี้ช้างตัวเด็กช้างเด็กใครเนี่ย ขายาวเลยวะ อ๋อลูกยอดรักวะตัวแม่น้ำโบ ลูกยอดรักนะครับ ยอดรักสลักใจ ภาพชัดเสียงชัดดีไหมครับโอ้อย่างนี้ต้อง วัดต้องขึ้นแรงๆอย่างนี้สิวัดเนี่ย อืม เลิศเลิศ ดึงสายไปเลยหัวน่ะข้างนอก ธรรมดาแม่ปกติงานวัดนานๆครั้งนะครับ นานๆครั้งแล้วก็ทำบุญช่วยหลวงตา ครับวัด ช้างนะครับศาสนาอยู่คู่กัน อืม อย่าพูดบ่อยเนี่ยมันเคลื่อน ปกติมันไม่มันโอ้ยบตูม บตูมกำลังวิ่งมานางมาเช็คอะไรมานางไปหาไล่กัดแมวนะตูม ไปกัดแมวทำไมลูก แต่ก่อนบัวอยู่นี่นี่บัวอยู่ตรงต้นไม้นี่ นี่ ต้นไม้นี่ นี่ อยู่ตรงต้นไม้ต้นนี้นะครับ จะมีเตียงอยู่ตรงนี้ แขกมาวัดก็มาหาบัวซื้อนั่นซื้อนี่ให้บัว ซื้อกล้วยแต่ก่อนขายกล้วยตรงนี้ มีกล้วยนะครับบัวก็จะเต้นเอาแล้วครับนอนเองเลงแล้วนุ่นนะ
ว่าไง
เอาเฮ้ยใครนอนวะ ช้างที่ไหนนอนอ่ะ
เดี๋ยว
โอ้โห
ขอถือการประชาสัมพันธ์ทำความเข้าใจก่อนเด้อ
นายพล
ลูกหลาน
นายพล
ญาติพี่น้องทุกคน คืองานนี้เป็นงานจำลอง ไม่ใช่เรื่องจริงหรอกการจำลอง
จำลองไง
เพื่อจะเอาภาพนี้นะไปทำป้ายประชาสัมพันธ์ งานตักบาตรเทโววันออกพรรษา
อ๋อตักบาตรเทโว
ที่จะถึงนี้ ก็คือส่วนหนึ่ง ที่สองก็คือ มันมีลูกศิษย์
เห็นช้างนอนเล่นแล้ว
เองมันจะ
คิดถึงวัวตอนเด็กๆเลย
เอาภาพนี้ไปทำ ปฏิทิน ทำหลายภาพอยู่เพื่อเลือกทำหลายภาพเพื่อเลือก
แม่มันตัวใดเนี่ยนาย
บางครั้งอาจจะต้องเข้า
แม่มันตัวใด อ๋อ
ให้ภาพที่สวยงาม ปฏิทินนะ ก็เลยอยากจะให้ภาพนี้มันเป็นภาพปกติ
อ๋อสายฝนมั้นี่ อ๋อสายฝน
เป็นภาพปกติ อยากจะขอร้องว่าพวกเราทุกคนจะเพิ่งไลฟ์สดเด้อ
อ๋อ น้องสายฝน
อย่าเพิ่งไลฟ์สดกลัวมันจะ หลายรอบหลายครั้งแล้วทางคุณโยมที่เป็น
ไอ้ยะ
FC จะไม่สบายใจ
อ๋อผมก็เลยงงตอนเด็กๆเขาตะปุกกว่านี้นะ
จะไม่สบายใจเรา
สายฝน
ให้ช้าง เดี๋ยวก็จะออกไปว่าทรมานสัตว์ที่ไปขโมยภาพ รวมอย่างนี้
สายฝนดูขายาวขึ้นมากนะ
เลยไม่อยากให้ไลฟ์สดอยากให้
ลูกยอดรักนะครับ
ภาพจบเป็นภาพจบธรรมดาไป อย่าเพิ่งไลฟ์สดให้พี่น้องลูกหลานเนอะอย่าเพิ่งไลฟ์สด
สายฝน
แต่ว่าต้องการให้ช้างมาอยู่
ขายาวมาก
เป็นระเบียบเฉยๆที่เหลือ
อาจารย์พี่เลิศบอกเจอสาวโอ้โห ไอ้เลิศเจอสาวได้เลิศอ่ะอันนี้
ที่เวลาพาหมดร้านนี่ เวลาได้หมดร้านเวลาได้หมดร้านนี่ เอ๊ะ ช้างไปล้างน้ำก่อนไป
ไปทางไหน
เดี๋ยวมงคลกำลังเดินมาอยู่ มงคลกำลังเดินมาอยู่
อ้าวอ้าวซูมซูม
มงคลกำลังเดินมาอยู่
ใช่ครับ พี่ของไพวันนั่นแหละ พี่น้องไพวันนั่นแหละ
ไปล้างน้ำที่ไปล้างน้ำก่อน
สายฝน
พอดีแล้วอยู่ไปกลางข้างนอกตามลำดับของข้างเรา ที่จำเป็นที่เขาใส่บาตร
อ๋อแลดน้ำบาบ อาบบะล่าง
ช้างอยู่ตรงโน้นบอก เตรียมแล้วบอก เตรียมทางแล้ว
แดดเริ่มออกแล้ว ตุ้ม ทำอะไรลูกมานี่
นะ ก็ได้
เร็ว
ไม่เป็นไร เจ้าเจ้าเวลาเมื่อ
ตุ้ม
ฝากลูกหลานทุกคนด้วย
ทำไมดื้อเลยวิ่งเล่นทำไมวิ่งเล่นมาเนาะ
FC จะเห็น บางทีภาพครั้งแรกมันจะจำไม่ได้ อาจารย์ก็ไป
เหมือนฝนก็รินๆนะ
ที แล้วก็สองจะไปจดลิขสิทธิ์ช้างตักบาตรเทโว จริงๆแล้วพ่อแม่อยู่ห้ามหรอกอยากให้ทุกคน
อ๋อช้างตักบาตรเทโว
หมดเลย
จะเอารูปไปทำ
แต่ว่า ความเป็นที่ไปที่มาของต้นฉบับ เอาช้างที่ใส่เป็นจริงๆใส่
ไอชื่อ
ตัวนี้ไม่เป็นก็เอาไว้ข้างๆ
ชื่อจะกินดิ ไอชื่อจะกินดิ
ไม่เป็นจริงๆนะไม่เป็นจริงๆกัน เพราะว่าต้องการภาพที่สวยงาม
ไอชื่นเนี่ย
ใส่เป็นก็อยู่ข้างๆข้างหลังก็ได้ข้างก็ได้ ไม่ยากใส่บาตรที่มัน
โอ้เอาชื่นเก็บ ชื่นไปเก็บก่อน
นะ ไม่ได้ไม่เอาถอยถึงข้างๆก่อนไปข้างก้าวด้านหลัง ช้างเสียเป็นจริงๆเรื่องเป็นถ้าเป็นจริงๆช้างเป็นจริงๆเข้ามาก่อน
เออ
เอาที่ใส่เป็นจริงๆมาก่อน
บัว
อยู่ด้านหลังด้านหลังไม่ต้องออกนอกอยู่ด้านหลัง
ชื่นอยู่หลังชื่น
ด้านหลังอยู่ข้างๆนะไม่ช้างใส่เป็นอยู่ข้างหน้า
ชื่นอยู่หลังชื่น
คือจะให้ทุกคนนั้นเป็น
แล้วชื่นจะพังงานเลิศมาเลิศกับบัว
ไง
เลิศกับบัวมา
ในรูปนี้แหละในรูปนี้แหละ ในแถวนี้เลย บางมาตรงนี้ก็ได้ในนี้ตัวที่เป็นนะไม่เป็นนะ ตัวที่ไม่เป็นอยู่วันนี้ก็ได้ไม่เป็นมันอยู่ตรงนี้ก็ได้มาลูกมาอยู่กองหินตรงนี้ก็ได้มานี่ หนุ่มๆที่ช้างไม่เป็นหลานมาตรงนี้ก็ได้มา ตรงนี้มาเป็น background ตรงนี้ลูกมา
ไอ้เหี้ยช้าง
ตัวที่เป็นอยู่ด้านนี้
เป็นงานช้างเป็นงาน
สบายเป็นด้านนี้ข้างในข้างในนี้ ไม่เป็นด้านหลัง
ดูนะครับดูนะครับ
ที่ด้านนี้ไม่เป็นบอก เป็นไหม อ่ะ ไม่เคยอ๋อ ไม่เป็นหลักเอาตัวที่เป็นเดี๋ยวไม่อายุตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวไปกับข้าวตรงนี้นะ ตัวที่เป็นก่อน ไอ้จิ้มเข้ามาอยู่ในกำจิ้มจุ่มมวยบ่า
เหี้ยของกล้วย
จุ่มมวย แสดงกันไป นั่งเดินทางมาอยู่ ไม่ได้ประสานไว้ที่แรกถึงก็เลยผิดหวังอยู่นี่ ก็ขอร้องลูกหลานนะอย่าเพิ่งไลฟ์สดเยอะบางที FC อาจจะเห็นว่าเราทรมานสัตว์เพราะมันเดินเข้าเดินออกเดินออกเดินเข้าหลายรอบแต่ถ่ายเก็บไว้ได้นะถ่ายเก็บไว้ได้
เดินเข้าเดินออกไหนหรอ
แล้วค่อยไปออกทีหลัง ไปไลฟ์สดทีหลังเด้อ เพราะว่าเขาก็จะมองเราในภาพบวก พอดีทางเราภาพลบเนี่ยจบเลยเราเนี่ยจบเลย ก็ฝากลูกหลานทุกคนด้วยว่าวันนี้ก็คือเปิดจะไป
โอเคโอเคเดี๋ยวทำตามหลวงตาแป๊บนึงนะครับผม
จดลิขสิทธิ์ช้างตักบาตรเทโว
สวัสดีครับ
อยู่สมหนึ่งก็คือสองก็คือ อันดับแรกก็คือไปทำปฏิทินนั่นแหละ